สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 29 มีนาคม 2568 ค่ะ คลิปนี้นะคะแม่หมูจะพาท่านผู้ชมเดินทางมาหาพ่อเซียนทองนะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ 1 เมษายน 2568 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แนวทางของพ่อกะหลุดนะคะคุณผู้ชม แนวทางมีงวดเข้างวดหลุดค่ะ เอาคุณผู้ชมมาฮอดแล้วเนาะค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
ชลบุรี แต่ว่าเขาบ่ทันมาของเขา
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชม ครับ มีเอฟซีถามมาอยู่พ่อ แวะมาหาพ่อเซียนทองท่านผู้ชม มาไกลๆมือ มาโค้งสุดท้ายนี่ละ นี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นพ่อ พ่อเพิ่นเด่นให้ 2 เลยนะครับ เลขดับท่านผู้ชมนะครับ มีดับอยู่ดับบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สูตรของพ่อก็สูตรง่ายๆ ถอยแต้มนะครับ ดับบ่อยู่ดับ 3 นะครับผม 3 ปรับมาทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
เอาแต่เลขเด่นท่านผู้ชม เอาแต่เลขเด่น ถ้าผู้ใดมักเลขดับพ่อสูตรง่ายๆนะครับ หลักหน่วยล่างถอยลงมาแต้มหนึ่งนะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
แต่ว่าเลขเด่นเดินดี เดินดีที่พ่อ นี่พ่อไปจับแต่ 42 ท่านผู้ชม 25 26 27 28 มีฮอด 42 24 บ่มีแต่ 32 23
ตัดทิ้งสิเนาะ
โอ้ ถ้าพ่อจับเนาะ
แม่น
32 นี่ เพราะว่า 3
ประกบไปอยู่ ตัดทิ้ง
เลยตัดออกที่พ่อ
ตัดออกแล้ว
เอาจับคู่บ่เข้าพี่น้อง เข้าก็ว่าเข้า บ่เข้าหั่นก็ว่าบ่เข้า
บ่เข้า
นะพ่อเนาะ
มันตัดออก บ่เข้าแม่นบ่
แต่ว่าเลขพ่อ เลขเด่นนี่สุดยอดอยู่เด้ เลขเด่นแม่นอยู่ เอาเลขเด่นเอานะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
เอาเลขเด่น เอางวดนี้พ่อ
มันนี่ก็มีแล้ว
โอ้ย เห็นนี่ท่านผู้ชม ชุดบนล่างคือเก่าบ่พ่อ
ชุดบนล่างแล้วมีเลขสามตัวให้พ่อที่เราเบิ่ง
ให้สามตัวพร้อม โอ้ คือคักแต่พ่องวดนี่ ให้สามตัวนำ มักเลยบ่พ่อ ชุดสามตัวงวดนี้
แม่นจังได๋ อยู่ดอกว่ามักอยู่เลย
มักเลยมาจังให้ เด่นตัวใดพ่องวดนี่ เลขเด่น
เด่น 05 ล่ะ
เลขไอ้ชุดเลขเด่นเลขวิ่งไหมพ่อ
นี่สองตัวแล้ว
คือมีหนึ่งนำพ่อ หนึ่งนี่จับอยู่บ่ คือบ่ได้จับ คือบ่ตัดออกพ่อ
ตัดออกไปถิ่มได้ ไปจับอยู่นี่
เอาแต่ 0 กับ 5
เอาแต่ 0 กับ 5
บนล่างเด่น 0 กับ 5 มีศูนย์ยังไงพ่อ
นี่ 02 03 04 06 05
05 มาใส่พี่
ใส่พี่ เพราะว่าไปหลัก
เพราะว่ามันมาหลักห้า
แม่น
ศูนย์มาหลักห้าท่านผู้ชม ไอ้ห้า ห้าคู่กับศูนย์นี่
แม่น
หลักห้าตัวใดพ่อ หลักห้า
57 กับ 58 เนี่ย
57 58
59
59 แล้วก็ 05
แม่น
หลักห้ามี 57 58 59 05 มักคักเลยบ่ 05 นี่พ่อ
แม่นอยู่
โอ้ นี่พ่อ คือมาถึกใจบ่าวเฒ่าไทบาทนี่พี่น้อง 0กับ5นี่เด่นซ้ำกันบ่พ่อ
ซ้ำกัน
เด่นซ้ำกัน
ประกบเข้ากันเลย
ประกบเข้ากันเลย เอาสามตัวจังไหนคือได้ 005
มันก็ขึ้นมักเลย
ขึ้นมัก
ขึ้นมักนะ
เอาหลักร้อยนี่ศูนย์ใส่เลย
แม่น
เอาท่านผู้ชมนะพ่อเพิ่นให้เด่น0กับ5งวดเนี่ยนะครับ0กับ5ผู้ใดบ่มักตัวที่พ่อเพิ่นจับนะครับหาเลขติดมาใส่ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อจึงจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆนะเป็นชุดบนล่าง เน้นหลักห้าบ่พ่อ
เน้นหลักห้า
ห้าเด่นก็ศูนย์
แม่น
ห้าเด่นก็ศูนย์ท่านผู้ชม เน้นคักๆตัวใดพ่อ
คือ 05
05 เลย จัดเล่นบ่พ่อ
จัดเนี่ย
บาทนี่ จัดเลยท่านผู้ชม ถืกใจบ่าวเฒ่าแล้วล่ะพ่อ มาโลด มันออก 50 แล้วมันก็จะออก 05 ด้วยนะพ่อเนาะ
แม่นเดี๋ยว
เออ
ขึ้นมา
บ่อยู่แล้วผมว่า
ไปบนอยู่เลยดิ เพราะว่าล่างออกไปเลยนี่แม่นบ่
ถามมาคือมาบนมา 005 เลย
แม่น
ท่านผู้ชม หลักศูนย์ 02 03 04 06 นะครับ หลักห้าคือ 57 58 59 แล้วก็ 05 นะครับ อันนี้คือหลักห้า พ่อวงกลมให้ที่ 05 ตัวรอง 57 กับ 58 บ่พ่อ
แม่น
สามตัวหางเดียว 005 ถามมา มาบนพ่อว่า แต่ว่าห้าเด่นเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
แม่นอยู่
เออ ห้าเด่นเด้อพี่น้องเด้อ นะ ผู้ใดบ่มักตัวที่พ่อเพิ่นจับให้นี่ หาตัวมาใส่ห้า จะ 51 52 53 54 55 56 แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่ผู้มัก
เออ นะครับ ห้ามาชนหลายหลายสำนักอยู่งวดนี่ เอา นะครับ พ่อมั่นใจคือ 05 ตัวมักบ่าวเฒ่านี่แหละ สามตัว 005 เลยนะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว มักอยู่นำอยู่
เออ พ่อมักคักแล้ว
เพราะว่ามัน 50 ไปล่างต้องไปบนบัด
ต้องไปบน
เป็น 05 005 ได้แล้วบัดนี้
ถ้าสูตรดับล่างท่านผู้ชม ถ้าสูตรดับล่างของพ่อ 32 หลักหน่วย 2 ถอยลงมาหนึ่งก็จะดับหนึ่ง
แม่น
ถ้าของบ่าวเฒ่า <coughs> ของบ่าวเฒ่า ถ้าสูตรบ่าวเฒ่า 3 กับ 2 เป็น 5 บ่าวเฒ่าเลยบ่ลงพี่น้อง ห้ามันเด่นอยู่แล้วงวดนี้ ห้ามา เออ เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ห้ามา
ดับตารางก็ไปบนได้แม่นบ่ล่ะ ว่าดับสาม ไปขึ้นมาก็บน
พ่อว่าอยู่งวดที่แล้ว คันว่า 3 ดับ 3 นี่ไปบนเด้อ พ่อเพิ่นว่า บาดนี้มันมาทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
เออ พ่อเพิ่นก็ว่าอยู่งวดดับอยู่ ดับอยู่ดอกพี่น้อง สูตรพ่อเป็นสูตรถอย สูตรง่ายๆนะพ่อเนาะ
ถอยแต้มนึงเนาะ
เออ สูตรถอยแต้ม สูตรง่ายๆ เอาเลขเด่นเอาท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้ 0 กับ 5 เด่นที่ 5 เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม
ที่ได้อยู่ครับ โอ้ย ได้ตัดถิ่มเลย บักถามนะ <laughs> ผมก็ไปอยู่นี่ แต่ว่าตัดเปิดออกไป
ค่ะ
ไปตัดออกติพ่อ
ไม่ตัดออกแล้ว ว่ามันดับเนาะ ก็ดับอยู่ ดับบ่อยู่หรือว่า
บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้นะครับ <coughs> แคปหน้าจอเด้อนะครับ เอฟซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้แหน่เด้อ เพิ่นว่านะครับ เลขเด่นเลขวิ่งพ่อเซียนทองนะครับท่านผู้ชม 0 กับ 5 เนาะพ่อเนาะ
แม่น
0 กับ 5 เด่นที่ 5 นะครับท่านผู้ชม เป็นชุดมาได้บนล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาได้บนล่างนะครับ
กลับตัวนำ
กลับตัวด้วยนะครับผม โอ้ ถ้ากลับด้วยก็หลายคู่อยู่เด้พ่อเนี่ย
กลับ 05 นี่ 50 นี่
กลับ 05 50 นี่บ่พ่อ
แม่น
พ่อมากลับตัวเน้นนี่ละ
ครับ
05 57 75 58 85 เอาแต่ตัวเน้น พ่อเพิ่นว่าถ้าว่ามันหลายหลายคู่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
หลัก 0 02 03 04 06 นะครับ พ่อเพิ่นเน้นหลัก 5 57 58 59 05 พอมามัน 50 ออกแล้ว เลยเอาเป็น 05 ตัวนี้ท่านผู้ชม แต่ว่าก็กลับตัวด้วยนะครับ สามตัว 005 นะครับ 005 ท่านผู้ชม เน้นคักๆ คือ 05 ตัวรอง 57 กับ 58 นะครับท่านผู้ชม ได้พ่อของพ่อเบิ่งนะ นี่ท่านผู้ชม 50 มันออกไปแล้ว พ่อเพิ่นเลยเอาเป็น 05 นะครับ คือติด 0 แล้วครับ 02 03 04 05 06 เน้น 05 57 58 59 นะครับ เน้น 57 กับ 58 นี่เอานะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้ามักเข้าก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ
บ่มักก็ผ่าน
บ่มักก็เบิ่งซื่อๆ นะพ่อเนาะ
เนาะ
เบิ่งไว้ซื่อว่า เอ๊ะ มันจะของพ่อเซียนทองนี่มันเดินดีบ่เนาะ
มันก็เลขคำนวณซื่อเนาะ
เป็นเลขคำนวณนะพ่อเนาะ เป็นเลขคำนวณ แต่ว่ามักคักคือ 05 งวดนี่
แม่นล่ะ
โอ้ จะเป็นจังไดเนาะงวดนี้ คือเลขประจำบ่าวเฒ่าท่านผู้ชม 05 เนี่ย นะครับ ถ้า 5 มา ถ้า 5 มาคือ 05
แม่น
สามตัวมัก 005 ที่พ่อ
แม่น
เอานะครับ นี่แหละพี่น้องนะครับ หลักศูนย์ 02 03 04 06 หลักศูนย์นี่บ่มีตัวรองบ่พ่อ ถ้า 05 บ่มาเนี่ย
ก็รอง 03 นี่แหล้ว
03
แม่น
ถ้าหลักศูนย์คือ 05 บ่มาจะเป็น 03 บ่พ่อ
แม่น
เอาท่านผู้ชม พ่อเพิ่นว่าตัวรองคือ 03 นี่ ถ้าหลักศูนย์นะครับ หาผู้ใดเอาหน่อยคู่หน่อยชุดก็แค่ 05 03 57 58 ท่านผู้ชม สี่คู่กลับตัวไว้นำนะครับ กลับตัวไว้ด้วยบนล่าง นี่นะครับ พ่อเซียนทองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอฟซีรอเลขเด่นเลขวิ่งพ่อของพ่อให้ 0 กับ 5 งวดนี่ เด่นที่ 5 นะครับ ผู้ใดมีเลขติดจับมาใส่เลย แต่คิดว่า 5 มาเนาะพ่องวดเนี่ย
มันแม่นอยู่
มาแท้พ่อเพิ่นว่า คืองวดที่แล้วนี่พ่อเพิ่นเด่นให้ท่านผู้ชมนี่ พ่อเพิ่นว่า 2 เด้อ เด่นที่ 2 ตัวเดียว งวดที่แล้วมี 2 กับ 4 9 นี่พ่อเพิ่นว่าให้ตัดออกนะครับ คืองวดนี้ 1 พ่อเพิ่นให้ตัดออกนะครับ มี 1 งวดนี้มี 1 มี 0 มี 5 นะพ่อเนาะ
แม่น
ตัด 1 ออกเหลือ 0 กับ 5 งวดที่แล้วนี่ 2 4 9 พ่อเพิ่นว่า 9 นี่บ่เอา เอาแต่ 2 กับ 4 เด่นแค่ 2 กับ 4 เน้นที่ 2 เน้นที่หลัก 2 งวดที่แล้วเนี่ย 2 กับมา 32 อู้ ฮ้อนนะพ่อเนาะ ฮ้อนพี่น้อง
เอ้า
บ้านเฮาอากาศมื้อนี้สิเอาๆ ครึมๆ แต่ว่าเอา
เป็นแต่ฝนตกอยู่
เออ เป็นแต่ฝนตกเนาะพ่อเนาะ เอาพ่อ มักคักๆ ตัวใดพ่อ ย้ำเอฟซีเพิ่นนะ
05 50 นี่แหละ
05 50
005 เลย
สามตัว 005 เลย
แม่น
เอา มั่นใจบ่พ่อ
ว่ามั่นใจอยู่เลยว่า
มั่นใจพ่อนะ มั่นใจท่านผู้ชมนะครับผม เอา ขอบคุณพ่อเซียนทองพ่อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
ครับผม ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ